สวัสดีปีใหม่ พุทธศักราช 2565 ด้วยความระลึกถึง ด้วยความเคารพ และระลึกถึงกัลยาณมิตรทุกคน หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่ผมนับถือ ตลอดจนน้องๆทั้งหลาย ในปีใหม่ ส่วนใหญ่ที่เรารับกันก็คือพรต่างๆ เช่นขอให้มีความสุข ขอให้มีความสำเร็จ ขอให้ร่ำรวย การขออะไรเหล่านี้ก็แล้วแต่เป็นคำมงคลที่ผู้รับฟังและจะเกิดกำลังใจ แต่การที่จะนำไปให้เกิดความสำเร็จหรือไม่ ผู้รับนั้นจะต้องไปปฏิบัติต่อยอดจากคำมงคลที่รับมา ในปี 2515 โอกาสปีใหม่ที่เวียนมาถึงนี้ ที่เรากำลังจะเปลี่ยนปฏิทินปี 2504 ออกไป แล้วนำปฏิทินปี 2515 ขึ้นมาแขวนหรือมาตั้งบนโต๊ะแทน ผมขอให้ความจริงที่เป็นสัจจะที่มันปรากฏขึ้นเป็นธรรมดาของโลก ประการแรก ไม่ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงตลอดไป เพราะมันเป็นไปไม่ได้ คนเราก็มีทั้ง เจ็บไข้ได้ป่วยที่จะแทรกเข้ามาในชีวิตบางจังหวะเวลา โดยเฉพาะในสภาวะความเสี่ยงการระบาดของโรคโควิดที่เกิดขึ้นทั่วโลกณบัดนี้ เป็นสิ่งที่พึงระวัง เป็นสิ่งที่เราอาจจะติดได้ แต่ถ้าติด ก็จิตอย่าตก อยู่กับมัน ให้ถูกหลักถูกวิธีจนเรารอดปลอดภัยจากโรคนั้น แล้วก็รักษาตัวเองให้ดีๆ คือการรู้จัก ให้วัคซีนตามเวลาที่เหมาะสมของสาธารณสุขเขา นะครับ ไม่ขอให้ท่านพบแต่สิ่งดีๆตลอดไป เพราะมันเป็นไปไม่ได้ สิ่งที่ดีก็มีมาเป็นบางช่วงเวลา มันไม่มีใครแล้วครับที่เกิดมาจนตายพบแต่สิ่งดีทั้งนั้นเลยไม่เคยเจอสิ่งที่ไม่ดีเลย มันก็จะทำให้เราจำแนกไม่ได้ว่าสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดี ถ้าเราพบอย่างใดอย่างหนึ่งสุดโต่งจนไม่เจออีกด้านหนึ่งเลย เช่นพบสิ่งดีตลอดชีวิต หรือพบสิ่งไม่ดีตลอดชีวิต ถ้าพบสิ่งดีตลอดชีวิตก็ไม่รู้จักว่าสิ่งไม่ดีเป็นยังไง ถ้าเราพบสิ่งไม่ดีตลอดชีวิต เราก็ไม่รู้จักว่าสิ่งดีในชีวิตนั้นคืออะไรบ้าง นะครับ ไม่ขอให้ท่านร่ำรวย ตลอดไป เพราะร่ำรวยนี่พูดยาก นิยามคำว่าร่ำรวยเนี่ยเราให้นิยามยากในแต่ละชนชั้น ถ้าเป็นระดับเจ้าสัวหมื่นล้าน ถามเขาว่าร่ำรวยยัง เขาก็ว่ายัง ถ้าถามเจ้าของกิจการใหญ่ๆเท่าไหร่จึงจะรวย ก็ตอบยาก มาถามคนที่ประกอบกิจการเล็กๆในระดับครอบครัวอย่างผม ผมก็ไม่ปรารถนาความร่ำรวย เพราะมันพูดยาก แล้วยิ่งอยากร่ำรวยยิ่งเป็นทุกข์ ผมเดี๋ยวนี้ เข้าถึง สัจธรรมชีวิต ทำมาหากิน พออยู่ พอได้ พอมี พอกิน พอใช้ ก็รู้สึกพอแล้ว นะครับ ในปี 2565 ที่จะมาถึงนี้ สิ่งที่ผมอยากจะให้ข้อคิดกับท่านนั่นก็คือสัจธรรมความธรรมดาของโลก นั่นก็คือขอให้คิดดี เพราะการคิดดี สู่ดี ทำดี มันไม่มีหรอกครับที่คิดชั่วแล้วที่คิดดีแล้วไปทำชั่ว ส่วนใหญ่เราคิดชั่วสู่เส้นทางความชั่ว สู่ การทำชั่ว แล้วก็ได้รับผลที่ไม่ดีนั้นเกิดขึ้น แต่ถ้าเราคิดดีสู่ดีทำดี แน่นอนเมื่อสร้างเหตุที่ดีได้ ผลที่ดีย่อมติดตามมา อย่างน้อยสุดช่วงขณะทำดีก็ทำให้จิตใจอิ่มเอิบ มีความเบิกบานไม่ทุกข์ จึงขอให้ท่านทำให้ดี คนเราเนี่ยถ้าทำให้ดีจนถึงที่สุดของความดีที่ทำอย่างคงเส้นคงวาสม่ำเสมอแล้วเนี่ย ความดีที่ทำนั้นเนี่ย มันก็ให้อานิสงส์มันจะกลับมาสร้างตัวเราเอง มันไม่ได้สูญหายไปไหน มันไม่ได้สูญหายไปไหนเลย สุดท้ายมันจะมาสร้างตัวเราเองในที่สุด และจะทำให้เรา ไม่อยากทำชั่วอีกเลย ถ้าเราทำดีจนถึงที่สุดแล้ว เพราะในปีใหม่ขอให้ทุกๆคนอยู่บนสัมมาทิฏฐิ ซึ่งเป็นสถานีแรกของอริยมรรค8นั่นก็คือการคิดดี เพราะมันจะไปสู่สิ่งดีทั้งหลายจนในที่สุดหลุดพ้นทุกข์อย่างถาวรในที่สุดครับ